พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสอง ถึง สิบสี่ และข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พี่น้อง แม้ร่างกายเป็นร่างกายเดียว แต่ก็มีอวัยวะหลายส่วน อวัยวะต่างๆเหล่านี้แม้จะมีหลายส่วน ก็ร่วมเป็นร่างกายเดียวกันฉันใด พระคริสตเจ้าก็ฉันนั้น เดชะพระจิตเจ้าพระองค์เดียว เราทุกคนจึงได้รับการล้าง มารวมเข้าเป็นร่างกายเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือชาวกรีก ไม่ว่าจะเป็นทาสหรือไทก็ตาม เราทุกคนต่างได้รับพระจิตเจ้าพระองค์เดียวกัน ร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะส่วนเดียว แต่มีอวัยวะหลายส่วน ท่านทั้งหลายเป็นพระกายของพระคริสต์เจ้า แต่ละคนต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น พระเจ้าทรงแต่งตั้งบางคนให้ทำหน้าที่ต่างๆในพระศาสนจักร คือหนึ่งให้เป็นอัครสาวก สองให้เป็นประกาศก และสามให้เป็นครูอาจารย์ ต่อจากนั้นคือผู้มีอำนาจธรรมอัศจรรย์ ผู้รักษาโรค ผู้ช่วยเหลือ ผู้ปกครอง และผู้พูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกคนเป็นอัครสาวกหรือ ทุกคนเป็นประกาศกหรือ ทุกคนเป็นครูอาจารย์หรือ ทุกคนเป็นผู้ทำอัศจรรย์หรือ ทุกคนบำบัดโรคได้หรือ ทุกคนพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจหรือ ทุกคนเป็นผู้ตีความอธิบายความหมายของภาษานั้นหรือ ท่านทั้งหลายจงพยายามแสวงหาพระพรพิเศษที่ประเสริฐยิ่งกว่านี้เถิด บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่เจ็ด ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จไปที่เมืองหนึ่งชื่อนาอิน บรรดาศิษย์และประชาชนจำนวนมากติดตามพระองค์ไป เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ประตูเมือง ก็ทรงเห็นคนหามศพออกมา ผู้ตายเป็นบุตรคนเดียวของมารดาซึ่งเป็นม่าย ชาวเมืองกลุ่มใหญ่มาพร้อมกับนางด้วย เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นนางก็ทรงสงสารและตรัสกับนางว่า อย่าร้องไห้ไปเลย แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ ทรงแตะแคร่หามศพ คนหามก็หยุด พระองค์จึงตรัสว่า หนุ่มเอ๋ย เราบอกเจ้าว่าจงลุกขึ้นเถิด คนตายก็ลุกขึ้นนั่งและเริ่มพูด พระเยซูเจ้าจึงทรงมอบเขาให้แก่มารดา ทุกคนต่างมีความกลัวและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้ากล่าวว่า ประกาศกยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นในหมู่เรา พระเจ้าได้เสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์ และข่าวเรื่องนี้ก็แพร่ไปทั่วแคว้นยูเดียและทั่วอาณาบริเวณนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เปาโลใช้พื้นที่ของจดหมายฉบับนี้ถึงสามบท คือตั้งแต่บทที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เพื่อพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระพรพิเศษกับหน้าที่ต่างๆภายในชุมชนคริสตชน ตอนต้นบทที่ สิบสอง เปาโลยืนยันว่า เกณฑ์การตัดสินว่าพระพรพิเศษนั้นเป็นพระพรแท้หรือไม่แท้ ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ใจในการยืนยันความเชื่อ ท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าขอยืนยันให้ท่านรู้ว่า ไม่มีผู้ใดพูดโดยพระจิตเจ้าทรงดลใจว่า พระเยซูจงถูกสาปแช่ง ซึ่งหมายความว่าพระจิตเจ้าไม่ได้ดลใจผู้ใดให้พูดว่า พระเยซูจงถูกสาปแช่ง และหากพระจิตเจ้าไม่ได้ทรงดลใจก็ไม่มีผู้ใดพูดได้ว่า พระเยซูคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็หมายความว่า ผู้ที่สารภาพว่าพระเยซูคือองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ก็เพราะเขาได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้านั่นเอง เปาโลยังกล่าวต่อไปอีกว่าพระพรพิเศษมีหลายประการ แต่มีพระจิตเจ้าพระองค์เดียว มีหน้าที่หลายอย่างต่างกัน แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียว กิจการมีหลายอย่าง แต่มีพระเจ้าพระองค์เดียวผู้ทรงกระทำทุกอย่างในทุกคน พระจิตเจ้าทรงแสดงพระองค์ในแต่ละคนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม พระองค์ประทานถ้อยคำที่ปรีชาแก่คนหนึ่ง ประทานถ้อยคำที่รอบรู้แก่อีกคนหนึ่ง ประทานความเชื่อแก่อีกคนหนึ่ง ประทานพระพรบำบัดรักษาโรค ประทานอำนาจธรรมอัศจรรย์ให้อีกคนหนึ่ง ประทานให้อีกคนหนึ่งประกาศพระวาจา ให้อีกคนหนึ่งรู้จักจำแนกจิตต่างๆ ให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ และให้อีกคนหนึ่งตีความอธิบายความหมายของภาษานั้นได้ พระพรพิเศษทั้งมวลเป็นผลงานจากพระจิตเจ้าพระองค์เดียว ผู้ทรงแจกจ่ายพระพรต่างๆให้แต่ละคนตามที่พอพระทัย และโดยอาศัยศีลล้างบาปพระจิตเจ้าทรงรวมเราทุกคน เข้าเป็นร่างกายเดียวกัน เราทุกคนต่างก็ได้รับพระจิตเจ้าพระองค์เดียวกัน เอกภาพของร่างกายไม่ขัดกับความแตกต่างของอวัยวะ ที่ทำงานร่วมกันฉันใด พระพรพิเศษต่างๆที่พระจิตเจ้าประทานให้แก่แต่ละคน ก็ล้วนร่วมกันกันทำงานเพื่อเอกภาพ ของพระกายทิพย์ ที่มีพระคริสต์เจ้าทรงเป็นศีรษะ มุ่งไปสู่พระตรีเอกภาพฉะนั้น ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระจิตเจ้าทรงมีบทบาทสำคัญยิ่ง สำหรับชีวิตและพระพรในชีวิตของเรา พระวรสารของนักบุญลูกาวันนี้เล่าเรื่องการปลุก บุตรของหญิงม่ายที่เมืองนาอิน ให้กลับคืนชีพ มีแต่ลูกาเท่านั้นที่เล่าเรื่องนี้ นักวิชาการพระคัมภีร์ชี้เห็นว่าลูกาชอบโยงเรื่องเล่าของท่าน เข้ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของประกาศกเอลียา และเอลิชา โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการปลุกลูกชายคนเดียวของหญิงม่ายกลับคืนชีพ อีกประการหนึ่งพระวรสารของลูกาเป็นพระวรสาร ที่ให้ความสำคัญแก่สตรี เมื่อท่านเล่าเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดกับบุรุษ เรื่องต่อไปก็มักจะเป็นเรื่องราวที่เกิดกับสตรี ภาพของหญิงม่ายที่กำลังร้องไห้เพราะลูกชายคนเดียวของนางได้เสียชีวิต ทำให้พระเยซูเจ้าทรงรู้สึกสะเทือนพระทัย ลูกาเล่าว่าเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นนาง ก็ทรงสงสารและตรัสกับนางว่า อย่าร้องไห้ไปเลย พระเยซูเจ้าทรงให้ความสำคัญกับคนยากจน คนด้อยโอกาส หญิงม่ายและลูกกำพร้าเป็นพิเศษอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อพระองค์ทรงพบกับหญิงม่ายผู้มีทุกข์ผู้นี้ พระองค์จึงยื่นพระหัตถ์เข้าไปช่วยด้วยความเต็มใจ ลูกาเล่าว่าแล้วพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ ทรงแตะแคร่หามศพ คนหามก็หยุด พระองค์จึงตรัสว่าหนุ่มเอ๋ย เราบอกเจ้าว่าจงลุกขึ้นเถิด คนตายก็ลุกขึ้นนั่งและเริ่มพูด พระเยซูเจ้าจึงทรงมอบเขาให้แก่มารดา ความยินดีของหญิงม่ายที่ได้ลูกกลับมานั้น เกินคำบรรยายใดๆ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ให้เราสังเกตรายละเอียดต่างๆ เราก็จะได้ข้อคิดและข่าวสารที่น่าสนใจยิ่ง เช่นลูกาเล่าว่าพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่เมืองหนึ่งชื่อนาอิน บรรดาศิษย์และประชาชนจำนวนมากติดตามพระองค์ไป ในมโนภาพของเราเราเห็นพระเยซูเจ้าเดินนำหน้า มีบรรดาศิษย์และประชาชนจำนวนมากเดินตามพระองค์ไป เราอาจคิดถึงขบวนแห่ที่กำลังเดินเข้าเมือง เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ประตูเมืองก็ทรงเห็นคนหามศพออกมา ขบวนแห่ที่กำลังเดินเข้าเมืองเป็นขบวนแห่ของชีวิต เราคิดถึงพระวาจาของพระเยซูเจ้าที่ว่า เราคือหนทางความจริงและชีวิต ส่วนขบวนแห่ที่เดินออกจากเมืองเป็นขบวนแห่คนตาย ลูกาเล่าว่าผู้ตายเป็นบุตรคนเดียวของมารดาซึ่งเป็นม่าย ชาวเมืองกลุ่มใหญ่มาพร้อมกับนางด้วย หญิงม่ายมาพร้อมกับชาวเมืองกลุ่มใหญ่ จะด้วยเหตุผลใดเราไม่ทราบ แต่ประชาชนมาร่วมงานศพกันเป็นจำนวนมาก ชีวิตกับความตายพบกันที่ประตูเมือง และความตายก็พ่ายแพ้ต่อชีวิต เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสสั่งว่าหนุ่มเอ๋ยเราบอกเจ้าว่า จงลุกขึ้นเถิด คนตายก็ลุกขึ้นนั่งและเริ่มพูด พระเยซูเจ้าจึงมอบเขาให้แก่มารดา ลูกาให้ข้อสังเกตว่าทุกคนต่างมีความกลัวและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้ากล่าวว่า ประกาศกยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นในหมู่เรา พระเจ้าได้เสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์ และข่าวเรื่องนี้ก็แพร่ไปทั่วแคว้นยูเดียและทั่วอาณาบริเวณนั้น ประชาชนประกาศว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นประกาศก ทรงเป็นประกาศกที่มีความเมตตาสงสาร อยู่เคียงข้างประชาชน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชน ทุกครั้งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำการอัศจรรย์ ลูกาจะเล่าให้ฟังถึงผลอันน่ายินดีและประทับใจที่เกิดขึ้น ชื่อเสียงของพระองค์แผ่กระจายออกไปทั่ว ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน